ครับไปยังพระอธิการอดิศักดิ์อังควังโสนะครับเจ้าอาวาสวัดแจ้งสว่างของเฮาพี่น้องครับ ครับ แล้วก็ พระภิกษุสงฆ์องค์สามเณรทุกรูปนะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้กับลูกหลานได้ทำการแสดงในรอบค่ำคืนนี้ครับสวัสดีเวลาแฟนเพลงพี่น้องที่รับชมอยู่ทางไลฟ์สดนำเด้อขอบคุณทุกกำลังแรงใจพี่น้องเฮานะครับเนื่องในงานประเพณีพี่น้องครับบุญประจำปีนะครับงานประเพณีบวชช้างครับโอ้ยิ่งใหญ่อลังการเวลาแฟนเพลงพี่น้องบ้านเฮาโมทนาสาธุบุญนำกันกันแล้วกันกับมากมายหลากหลายรูปแบบหลากหลายงานโชว์กับพวกเราทีมงานหมอลำยอดเด็ดเพชรลำเพลินครับซึ่งเดินทางมาจากบ้านแพงตำบลแพงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับภายใต้การบริหารงานโดยหัวหน้าผู้นำทีมงานราชินีหมอลำเสียงสะอ่อนพรพิรดีครับพร้อมด้วยผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วดครับเมื่อนี้ครับก็เฉพาะคอนเสิร์ตครับพี่น้องครับว่าจะเป็นลำเรื่องต่อกลอนสอดแจงขอเสียงผู้อยู่สอดแจงให้พี่น้องครับ ให้มันแมนดีๆเด้อ อย่ากองก้อนหมอลำเด้อแม่เด้อนะครับขอบคุณนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับขอบคุณคณะปาทุกสายเลยก็แล้วกันครับขอบคุณคณะกรรมการทุกภาคส่วนนะครับที่มอบความไว้วางใจให้กับทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินนะครับโดยเฉพาะพี่ชายเด้อครับพี่ทิวนะครับพี่ทิวนะครับเดินทางมาจากสวนนกพัทยาครับเป็นพี่ชายนะครับเป็นผู้ติดต่อประสานงานให้คณะกรรมการบ้านเฮาได้เลือกสรรหมอลำเพชรลำเพลินดีใจหลายครับพี่น้องครับมวลบุญห่วมกุศลน้ำกันมือนี้และก็มืออื่นอีกนะครับมืออื่นเป็นวงของหน้าที่ของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับพี่น้องจากไหนก็เป็นปีเป็นน้องกันดีใจหลายลูกหลานหมอลำเพชรลำเพลินแต่มาห่วมบุญห่วมกุศลกับพี่กับน้องครับมากมายหลากหลายรูปแบบครับหลากหลายงานโชว์ครับ พบกับรายการโชว์ช่วงต่อไปเชิญครับ
เอาใจวัยรุ่นหน่อยเว้ย คนสวยอยู่ไหนคนสวย เคยใจสาวแม่นางมา โด มองส่งละใส่เงินเธอฟ้าสวยเหลือเกินอยากไกลชี กันเจ้าสี่ลูกดีกับโอเค กับพูดได้ได้อาสูงส่ง องค์เอวองอาสา ทาง สนองวาสนาของอายแลนาได้ไหมคนดีสีบุญบ่นอชาตินี้สิได้พ่ายสีสวนรังกา หลงรักเธอเขาแล้วนะไม่ยอดใจ หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแต่สตรี มือสอง ส่งขอพี่หน่อยนะ คิดเสียว่าเอา ดวงใจได้บ่รับรักดี ได้ มา พี่จะขอสัญญาจะรักแก้วตาจนชีพมาลาย ให้เธอเป็นคนสุดท้ายไม่มีโลกไม้หรอกนะคน จัดไปจ้าจัดไป คนโสดอยู่ไหนคนโสด มาเด้อขวัญเลย หลงรักเธอเขาแล้วนะไม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครองจะสละ ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแต่สตรี มือสอง ส่งขอพี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอา หลงรักเธอเขาแล้วนะแม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแต่สตรี มือสอง ส่งขอพี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอา ยอดดวงใจได้บ่รับรำดี ได้ มา พี่จะขอสัญญาจะรักแก้วตาจนชีพมาลาย ให้เธอเป็นคนสุดท้ายไม่มีโลกไม้หรอกนะคนดี อยู่ดีก็เป็นแม่มาเป็นเมีย นะแม่ยอดยายี เอาละกูเมื่อย นี่ยังก็เรากันเนี่ยแต่ตั้งแต่แขนเศร้ามึงเอาขนาดนี้น้องดำเนาะ ตีแขนบ่เบิ่งจับลำจากแขนจากของ มันบ่แม่นเรื่องห้าขวาสู สันสนีกับจ้าใส่ได้เนี่ย เว้ยเนาะ
เขียนใบสั่งให้เลยนะ
เขียนไปสั่งบ่แม่นตำรวจเขียนไปสั่งยังไงเนี่ย ทหาร เขียนไปสั่งยังไงเนี่ย มึงสิสั่งหยังก็พัดไก่ติ ขอบคุณหลายๆคนบางหลายได้20 บาทขอบคุณอย่างสูง บ่ค่อยกี่ทีกันไปในบ้านเฮาเนาะ อ่ะไม่หน่อยก็กินตำหน่อยไม่หยังเงี้ย
ลงท่านเพิ่นเบิดไป
ฮะ
ลงท่าน
มาตายยังสวยปัดนี่ลงท่านเขามีแต่บังเม็ด เสียหาสแต็กได้ลงท่านมันเองก็ดี มื้อนี้ ผม สันสดีลอยขอรายงานตัวพร้อมครับจ้า
ผมจ้าออกรายงาน
โอ้ยยังกีตาร์เนี่ยมึงจะเล่นยังกันเนาะแต่กีตาร์เนี่ยมันหน่วงหู บอกมึงเลย รายงานตัวเลยโมโหเลยว่าซื้ออย่างซะเลยนะ อ้าวนั่นนั่นจังสันจังสัน เออแต่เมียทีมเนี่ยมึงคักเนาะ ธรรมดามึงกีตาร์จ้าหยังก่อน
จ้าออกครับ
มื้อนี้เขาสิมาหยัง
มาคัดเรียกทหาร
อ๋อหาซุ่มมากันเรียกทหาร เขาสิคัดเรียกซ่าก็มูเพราะว่าของเขาน่ะสิเป็นทหารกองเกินมันเกินมาหลายปีแล้วแต่ว่าปีนี้ก็เลยสิมาคัดแต่ว่าพร้อมไปที่มัน
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วก็ให้เขาออกมาโลด มื่อนี้สิเกณฑ์ทหารสักวันก่อนสิไปนามาหลัง
ยานดี ยานบุญบ่มีลาบัว ยานพอออกตัวไปหอดแล้วมิตรแก้วกับปูน
โอ้ยไม่อยากนอกบัดนี้เนาะ
แม่นบ่น้อ ว่าสีบ่แกงบักโตน บ่อยากไปนั่งโดนยานแต่คนสิมาวนขอเล
โอ้ย
แม่ออกเอ้ยยามใดสิมาทอดผ้าป่า
ไม่หยัง ปีนาพุ่นละ
มาทอดแน่นะ
เฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง
พ่อได้ซื้อมอเตอร์ไซค์
เอาสิเอาไปใช้มอเตอร์ไซค์
ยามไปบินบาต
โอ้บิณฑบาต
ผู้คอยมีปัญญาไกล
โอ้ยางไกลหลาย
กันไปเศร้าหลาย ของยานเป็นโรคเหี่ยวหนู
มันเกี่ยวกันบ่วะ
แม่ออกเอ้ยยามไหนล่ะสิมาบวชที
บวชเฮ็ดหยังบวชที่บัด
มาบวชกันที
เฮ็ดหยัง
พ่อได้ไงฟ้าจอบเบิง
เฮ้ย
อุดมันหลังบ่อย ข่อยสิแบ่งให้คนละเบิง พ่อได้ จอบเบิง ยามเจ้าเปลี่ยนสิ่งดอกว่า
เศร้าเนี่ย
สวัสดีคุณศักดิ์
น่สวัสดีสัตว์จังไหนสัตว์สดี
โอ้เจริญพรศักดิ์สนองสัสดี
นิคมนิคมขาน้อยนิคม
นิมนต์
เอามุ่นกับกลมกันคล้ายกันโอ้เทศดีเนาะมี FC หลายทั้งคนอ่ะโอ้ FC พูดเนี่ย
อยู่ใส่ล่ะ
เดี๋ยวอยู่ FC
โอ้ย เอาก็นั่งสูงแต่มอง
ดีตัว ดีตัวมันว่ามีไฟพร้อม
มาไปอีกละ
อันหลวงพ่อจัวน้อยครูบาอันโอ้ยจะเตือนอะไรเว้ย
โอ้ยกะมับกะมับ
เอาคือว่าขมับ
ไงก็มอมนี่เดี๋ยวนี้
โอ้อันมัมเพิ่นนั่งอยู่บุญ
มอมพนังก็พูดอันนี้กะมับ
ขาน้อยอันนี้ขมับ
จ้า
ไงกว่ามัม
ไงก็มอม
บวชหลายพรรษา
หลายพรรษา
มันมาหยังขาน้อย
เอาก็ได้ยินว่าสิมานี่ล่ะ
ฮะ
จะเรียกทหารเสด็จเดี๋ยวนี้
โอ้ขาน้อยมากันเรียกทหาร
ผ่านพ้นไว้หลายปีแล้ว
ไหวพ้นมาจากปีเรา
พ้นมา3-4 ปีแล้ว
ไก่สิไป
เหลืออยู่งวดหนึ่งนี่ล่ะ
งวดเท่าไหร่
งวดละ8,000
มันโมเมนรถมันโมเมนรถ พัดพรทหารขาน้อย
ว่าจะว่า
ไปจะไหนอยู่วันอยู่ว่ามันบ่ดีแต่บอกก็จะมาจังสี่สิ
โอ้ยจังสี่ดอกอาตมามาตั้งแต่บ้านกะโพนี่นี่เดี๋ยวนี้
บ้านไหนก่อน
บ้านกะโพ
บ้านกับ
มาบ่ผู้บ้านกะโพขอเสียงนะเด้อ ให้บ้านกะโพนี่นะข้างหน้านี่นั่งข้างหน้ามันจังบ่ปวดเอ็นข้อเนาะ
แม่น
อันซุมื้อนี้สังคมก็อยู่ยากคุณสารเอ้ย
บอกถึงว่าโนโซเชียลมันหลาย
แม่น
สังคมมันอยู่ยากซุมื้อนี่ก็เป็นจะดอกจักมีหยังกันยังก็เชื่อมจิตเชื่อมใจแล้วก็อีหยังแน่อะไรอะไรแนว
ลาสัง
เรื่องอันเอาไม้ไปจำแล้ว ก็มีซุมื้อนี่เป็นไปทั่วเทียบยังวะ
ซุ่มหมูออกคอก
ก็เลยว่ามันอยู่ยากอีหลีล่ะกันน้อยสังคมเนี่ย
สังคมอยู่ยาก
เสียจังไหนบัดนี้สังคมอยู่ยากเฮา
คอยว่าสิใหญ่ไปอยู่ท่าบ่อหนองคายไปยังสัตว์
มันคนละอันนะสังคม สังคมยอดนิยม
โอ้สังคมยอดนิยม อันมาจะได้วัดนี่แหละเขาไปนั่งเล่นนั่งพระอาจารย์เพิ่น
โอ้
ไปนั่งกับไปเห็นมันแม่ซี่กินเน้นแหม
เอามาสร้างว่าแต่เมซี่ยังสิกินเน้นมันสิเงินแนวกินแนวอยากปานนั้นแท้
เอาแม่ซี่ปอเก้าเน้นปอแปดแม่ซี่ก็กิน
โอ้ อันบอกอยู่นี่เมซี่ก็มีเล่นให้
ปฏิวัติ
เฮ้ยเนาะอาจจะเบาหลายความ มาละก็ดีละกันน้อยคือว่าปีนี้นะเกณฑ์ทหารมันกะอันรุ่นนะเขาเกณฑ์ไปเบิดแล้วชูดไฟอย่างวะโอ้ยหนอตกใจ เขาเกณฑ์ไปเบิดแล้วแต่ก่อนสงกรานต์
นี่
อันนี้คืออันย้อนหลังนี่คือว่าซุ่มบัดพักผ่อนมาหลายปีกันหน่อย
แม่นเขาบ่อยากเป็นเขาบ่อยากเป็นที่เขาสิเลี้ยงต้มไก่เจ้าดอกสา
เอา มันก็ตามหน้าที่
โอ้ยเรางานเทศแหล่เทศเสียงไว้หลายแล้วเดี๋ยวนี้
เนี่ย
ข่อยบ่อยากเป็นให้ข่อยผ่านรถให้ข่อยรอดเสียงรถทั้งข่อยพิการที่เดี๋ยวนี้
พิการมองไหนเนี่ยนะ
เอานิ้วก้อยข่อยใหญ่อันน้อยก็นิ้วโป้ง
จ้า นี่โป้เจ้าใหญ่คนนี้คอยบ่
นั่นน่ะมีการคือกัน
มันก็ยังได้เป็นจ้าอยู่หันเนี่ย
ได้เป็นอยู่
เอาจังสีจังได้ก็แล้วแต่บ่ผัดผ่อนแล้วต่อไปแล้วก็คือถ่ายจับใบดำใบแดงเลยขาหน่อย
ที่โอ้จับข่อยนะ
รวยเป็นหยังเนาะขาหน่อย
เอามาตั้งแต่นอนแต่เมื่อคืนนี่เลย
เป็นหยังคือบ่ได้นอน
เบิ่งก่อนเล่เด้อ
เบิ่งเห็นหยัง โอ้ย
โอ้ย
นิมนต์นิมนต์นั่งทั้งพี่ขาหน่อย
ทั้งวิ่งพญานาค
พญานาคกับพญานาค
จ้าที่นี่มันคือหัวตูมแท้
อัน ขมับเดี๋ยวขออนุญาตเพิ่นเอิ้นอยู่บุญ
ฮะ โอ้นั่นเอาแต่เด็ก
เอิ้นไผเอิ้นข่อยไม่เอิ้นเจ้า
เกิดไป
เพิ่นเอิ้นเจ้ายังมาเศร้าพุ่นน่ะ
โอ้ย
ฮะ โอ้ประกาศหาแม่เห็นไหมลูกบักลา อันแม่ก็พอผู้ใดเสื่อมกันแล้วพอเห็นลูกเห็นเต้าเนี่ย
โอ้ย
ยังไงเสื่อม
คนหลงกันคนไหน
รวมกันดิบักลาซื้อหยังลูกซื้อหยังครับ ชื่ออะไรครับชื่ออะไรเมียนปราเปรโปรปราโอ้ยจังสิว่าภาษาอะไร ชื่ออะไรครับ น้องอะไรนะครับ
มาจากบ้านไหนล่ะ
น้องอะไรครับอันพ่อแม่กันเห็นแล้วว่าเอาลูกถอดเลยเนี่ย อันจะได้ก่อนเดี๋ยวนี้ว่าจังโอ้โหจะทิมลูกทิมเต้าแต่บาดนี้ ประกาศหาพ่อกับแม่น้องเพชรก็ลูกน้องเพชรใช่ไหมครับน้องอะไรครับน้องเพชรนะใช่ไหม ฮะ อะไรนะครับ คุณพ่อชื่ออะไรคุณพ่อเอาชื่อเล่นคุณพ่อชื่ออะไรลูก คุณพ่อฮะพ่อยังหยังพ่อยังหยัง พ่อยังห้อม พ่อยังห้อม ห้อมแล้วห้อมแล้วลูกเจ้าห้อมเสียหายแล้ว
เอาจังนี้เอามันยัดไปได้ยัง
ไว้เด็กน้อย
เวลาพี่บอกคือกัน
อ๋อ ถ้าเกิดว่าพ่อแม่กลับบ้านไม่เจอลูกไปรับที่รถกู้ชีพเด้อ
ไม่คือวางฉัน
เอาคนเสียไปไว้พุ่น
นี่โอ้คือยังมันสีแสลงที่สุด
ไว้ เอาไปแล้วบักลาน้อยจักว่าแต่บ้านไหนโมหูคือกัน พ่อกับแม่ก็ดีจักว่าพัดไปรีอยู่ไส
เฮ้ยกรณีใจมันคนวันคนมาแถมสมพันธ์ที่สุด
เอาเด้อไปเบิ่งเอาอยู่รถกู้ชีพพุ่นเด้อ
อะไรอย่างฮะเมลอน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 
นั่นไปนั่นเลย เศร้าแน่แค่ร้อนเขา ไม่ยังหลักว่าไปอยู่ว่าไปว่าไปดิโอ้ทางหลังก็มีโอ้ ขอบคุณครับขอบคุณแม่บีครับ เห็นตัว นี่ละ
เจ้าใส่เป็นยุติ
ฮะ
เจ้าใส่เป็น
โอ้ยคุณหัวหูนักดนตรีเว้ย วันนี้มันก็สิได้เองหรอกเว้ย ให้ค่อยน้ำแน่อยู่หันยังไงละ200บ่ค่าเงินโลถึงกูสัก เว้ยขอบคุณแม่บีครับ
เอามา
เอานิมนต์นิมนต์นั่งนั่ง แต่ผู้ต่อไปเขาสิมาสิได้เกียรติทหารเท่เดียวให้มันแล้วนั่งลงมันนี่ก็ดีมึงจะพูดได้
ยังแม่นนั่นแล้ว
โหสบายเลย ไม่นั่งอีกบัด เอาผู้ใดปล่อยจิงโจ้มาแต่ใส่บัตรเศร้าหยุดเส โอ้ยเนาะ มึงไปจังไหนมาจังไหนบัด
มาจังสิแล้ว
ห่วย อันมาหยังใส่ได้เลย
ไม่เกี่ยวเขาดอตี
จะโอ้ย ข้าวดอแม่มันจะได้หน้าหัวตะวัน
มาคาเรียกทหา
ห่วยมาสร้างบ้าน
ร
กันเรียกทหารจะได้เบิ่งคือจะปวดหวนแท้เป็นหยังนี่เป็นหยังนี่
เป็นไร
โอ้ย เป็นไรนี่ผมมาเกณฑ์ทหารเลย
อ้าวเจ้าเอื้อนนอกข่อยก็มาจ้ะ
โอ้ยเนาะอันบ่เป็นผู้มาปีกายนี่บ่เนี่ย โอ้ย พัดพ้นปีกายนี่บ่เนี่ย
แม่น
ปีนี้คือเป็นจังซี่ปีกายคือบ่เป็นแนวนี้คือเทียงอยู่
ปีไก่เที่ยงอยู่แต่ปีนี้ลอย
มันเป็นหยังจังลอยซะได้เดี๋ยวนี้
มันบ่เที่ยง
โอ้ย ก็ฮู้ว่าบ่เทียงมันเลยไป
ค่อยไปเฮ็ดงาน
เฮ็ดงาน เป็นหยังคือได้เป็นจังไดจะมาสู่ฟังกันนะ
ไปเฮ็ดงานกว่าจัก
เฮ็ดงานก่อสร้าง ก็เลยไปลอยเลย
สาบปูนอยู่ชั้นสาม
โอ้อยู่ตั้งสามเฮ็ดจังได
เขาใช้รถอยู่มาส่ง
รถอยู่หยัง
อยู่ปูน
โอ้อยู่ปูน เอาอยู่ปูนมาส่ง
ตำไฟตกแต่ชั้นสามลง ตุ๊บ
ก็เลยลอยเลย สร้างบ่ตายมันแล้วเนาะ มึงสิลอยสิหยังก็ตามแต่ถามซะก่อนว่ามึงมาจากบ้านไหนลอย
แม่จะบ้านจากกลางนี่แล้ว
น้อย มีอยู่ที่บ้านตากลางแนวเนี่ย เห็นสองคนยางอยู่หลังหันแต่สิบ่แม่นน้ำกันอยู่ติ
สามคนนั่งคอย
อันซุ่มโบกลงโบกลงให้พ่อหัด โบกแต่เศร้าให้พ่อหัดไปไวก่อน โอ้มาจากบ้านตากลาง พร้อมว่าสิเป็นทหารนี่พร้อมบ่
อยู่พร้อมอยู่
ว่ากูมาเบิ่งยากแล้วเนาะเขาไปเป็นทหารมันสิไปไล่เลยสิเนี่ย
ลิ้นพันแถว
ว่า สมมติว่าทหารเขาสั่งวันทยาหัน โอ้ย แถวตรง กำลังหัน เมีย
เดี๋ยว
ไปเลย โอ้ยเนาะ
ได้แล้ว
เอา ได้ไหมวะไปถ่ายจับใบดำใบแดงน้ำขมับ
ที่ให้ข่อยเปลี่ยนมือดิ
โอ้ยเอาเว้นเลยตอนนี้ทหารมันอึด
โอ้ยขันสงข้ามมาข่อยสิเลียนท่านหมูหรือ
รุ่นนี้บ่ให้แล่นน้ำมู
เฮ็ดจังไหน
ถ่ายยันลูกปืนแง่อย่างเดียว
โอ้ ข่อยงัดว่าเป็นดอกลูกปืน
เอาเส้นไปนั่งน้ำขมับคุณน่ะ
เอา สวัสดีแค่ร้อน
แค่รถจังไหนคนมันเป็นบ่ฮงสูงให้กินวะ
จากแล้วเห็นเหลียง
พระ พระ
พระตี
มาโอ้ย
บุยพระหยังมาชิวโกงเท่าละลอ
คอยจักอยู่ถามว่าแต่ว่าท่านบวชคุณ วันนี้คอยว่าที่ไปลืมเวลาจาก5,000ไปลืม50,000คอยเลยต้องไป
สวะ โอ้ยเนาะ
แก้มแดงๆนี่เป็นหยังจังแดง
เอาไปแพ้ยาสูด
ว้าย สแตกหลายๆกันไกลนั่น
โอ้ย
นิมนต์ไปวัง
นิมนต์
โอ้ย
นิมนต์จังไหนบ่แม่นพระ
เออ เจริญพรนั่ง
แน่ โอ้ยขอเอิดประทับ
ยังบอก
ประทับ
ประทับนั่ง
เออ
ไม่กวนตีนเราโยมบ้านไหนนอนนี่
โยมบ้านตากลางแล้ว
อันตายไปจองแล้วศพเจ้า
โอ้ย
คนนี้ไปสวดเอาผู้เดียวเนาะ
ว่าตายง่ายตราบใดที่ข่อยมีลมหายใจอยู่
นั่งออก
จะมาถือ
โอ้ยอาตมาหยอกเล่นซื่อดอกคุณโยม
เอาลูกเนี่ย
ลูกอย่างนั้นก็นี่ละ
เอานั่งนั่งนั่ง
โอ้ย
เออเบิดละบ่จ้าเบิดละบ่
ยังอีกผู้หนึ่งอยู่ตัว
อีกผู้นึง ไม่ยังอีกบัด อันก็เจ้าแห่สร้างมาเป็นที่บ่ทันเบิด ชมเอ๋ยชมงามอลามแท้ตาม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  สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผมมาแต่ใส่น้องคำน้อง
กระเทยน้อยบ้านหนองบัวค่ะ
กระเทยน้อยมาแต่บ้านหนองบัว
ค่ะ
มาหลายบ่มาเนี่ย
อากาศใจละบ้านหนองบัวมาหลายบ่ขอเสียงหน่อย
โอ้หลายแล้วไปจุ่มจุ่มจุ่ม
จากความเนี่ยเด้อ
ทางพวกเมีย
ผู้จักจ้างให้หมอลำจะหาเบิ่งตะบานอื่นหลาย
โอ้ยบ้านหนองบัวบ่ยังมารับเที่ยวบ่เลย
ก็ว่าไปแต่ละบ้านแม่เฒ่าเก่าก็เลยว่าได้
จังไหนจังมาเป็นเฒ่าเก่า
เอาตะกี้มีเมียเด้
ตะกี้เป็นผู้ชาย
จ้า
โอ้สมมุติมันเป็นจังซี่
ป๋าเมียเอาผัวแล้ว
โอ้ย อันมาหยังก่อนล่ะ
โอ้ยพี่สัตว์
สัตว์สดี
เออพี่สัตว์ดี อุ้ยบังเว้นแม่ค่ะให้เว้าเนี่ยถอ
เออเว้าเว้าเว้า
โอ้ถ้าบ่ได้เว้าคือสิสั่นมาเศร้า
เออเออเออเว้าสู่ฟัง
วังไฟขับรถมาแต่พยัคฆ์นะคะ
เออเออเออ
โอ้ยตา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 ย
เป็นแนวไหน
รถแกง่วงกับรถแกคุ้ยไหมคะ
ว้าย
โอ้ย
เป็นจังไหนเนาะ
แซงกันรถแกคุ้ยแซงรถแกง่วงก็ย้อนรถแกง่วงแซงขึ้นรถแกคุ้ยก็ย้อนรถแกคุ้ยแซง
เป็นจังไหนบัด
ข่อยได้จอดให้เขาไปก่อนเลยโอ้ยขย่าน
โอ้ย
ป่านนี้มันแซงกันได้ไปบู
โอ้ย ว่ามีเรื่องว่ามันต่ำกันบ่แม่นบ่เดี๋ยว
แต่ว่าที่เป้าฟังไปหยังภาษาว่าเป็นโตโตละ4,000แต่ว่าก็เงินที่ดอกบัตรเขียงสมมติรถกระเทียมเสียโลละ300พุ่นน่ะ
เออ
แต่นายให้
กันยังวะ
เว้ย
ลูกน้องข่อยจ้า
เอามันมาทางนี้ก็เหิง
ผู้นี้ล่ะผู้สิมาเกณฑ์น่ะ
เออ
จ้าจ้าจ้า
กูจ้ากินน่ะนะ กูว่ามันจะใต้สถานีรถไฟ
พวกนั้นมันคือจ้า
โอ้ยตัดส่วนของไหนจังไดเป็นจ้าเนาะ
นั่นพี่
อันแม่นอันอย่างก็นางไอบ่นี่คือพูดง่ายแท้
นั่งไออย่างนี้
นางไอเป็นโรคตับ
จะมาเบาเด้อผู้บ่าวบ้านนี้ยังได้ย่องข่อยอยู่เด้อ
ย่องมา
สันปันละโบขี่โพปันโลกตับพุ่นละวะ เห็นว่ากับ หนีไปทางพุ่นดอกย่าบักกะนี่ว่างเว้งให้
เอาครบแล้วบ่จ้าครบแล้วบ่ครับครบแล้วครับครบแล้วเนาะครับครบแล้วจับใบดำใบแดงเลยไม่ต้องวัดตัวดอกผ่านไปทุกคนอยู่ดอกซ่าตรง คนอย่างมันคือหลวงวงสวรรค์เนี่ย เจ้านั่นละ
ไปตีเสียใจว่าแม่นลูกโป่งสวรรค์
ไม่ยังอ่ะ
แม่ค้ากันทอดลูกชิ้นเพิ่นว่าข่อยคือถังแก๊สปิกนิกเนี่ย
เอาจังซี่สิขออนุญาตให้มา จับฉลากใบดำใบแดงเด้อ
ค่ะ
แต่ว่าก็ให้พระสงฆ์องค์เจ้าเพิ่นก่อน ขมับนิคมเขาหน่อยโอ้นิมนต์เขาหน่อย นิมนต์ขมับมาจับ
หลวง
ใบดำใบแดง
อย่าเฝ้าไป
ไม่อย่าง
พันเขียนเสียให้นะ
โอ้ย
โอ้ใช่กูนี่ละกูเริ่มขี้ลึงแล้วล่ะ
มือไปจัง
เฮ้ย กูสั่งกูอยู่บ้าน จะคืออะไร
โอ้ยมันเสียเวลาเพิ่นไปจับกูแห่งอยากจับแห่งอยากถือทหาร
ไปหาอยากเข้ากับวัด
กูจะได้กินไม่ทหาร
เอาจับ
ไป
เอาหน่อย ขมับฟังเด้อเสียอานละเด้อขมับเด้อ ท่านที่จับได้ใบ
แม่
ใบ
แดงแดง
ใบ
แดง
ใบดำขนาด เว้ยเว้ยเว้ย ว้ายสำรวมสำรวม จับก็โอ้ย
แม่ปฏิตัวนี้แม่นบ่
บ่ติดถึงใบดำ
นี่ว้ายแต่เราไปงาน
โอ้ย
ไม่ไปบุญเป็น
มันมาแตกเสาใส่กูอยู่ดีหลีหลวง
อย่าไปว่ากูมึงเขาพา
มัมฉัน
โอ้ยเนาะ นายแต่เนาะอันกระเทยน้อยมาดงบัว
ขา
เจ้าดารามาจับตัว
ปล่อยไปก่อนสิ
ขมับคนถึงแล้วคนถึงใบดำ
สาธุเด้อข้าถากระเทยเบิดบ้านเบิดเมี่ยงไห้กระเทยถือทหารเด้อจะได้กินไม่ทหาร
สู้ มานายแต่เนาะแน่
จับ
มันบ่แม่น กระเทยน้อยบ้านหนองบัวจับได้ใบแดงใบแดงใบแดงใบดำ เอา
ยังมีก็ยิ้ม
ได้ใบดำ
มึงยิ้มอีหยังเขา
ยิ้มบ้านแม่มึงจะกู
เฮ้ยเดี๋ยวไปเห็นมันทางไรอยู่ไรเอ้ยหอดคิ้วละไร ไรเอามันขึ้นเอามันลุกไอ้นะ
มาเอาลูกนะ
โอ้ยเนาะ ตายแล้วเด้อ มาลอยมาจับให้มันแล้วมันตัว
คนยากมันสิจับเกิดคนเด้
เอาจับลอยจับ จับมาเถอะ เขาเรียนไปแล้ว
ฮะ
เรียนไปแล้วว่างั้น
เรียนซ้ำกันมันผิดหีหมอยพัน
มันก็บ่ผิดละ โอ้ยเนาะ
จ่าชุดเด้อ
เป็นหยัง
อย่าให้ผู้ขาติด อีก2 มือสิไปแข่งกีฬาอยู่
กีฬาหยังเนาะ
วิ่งผลัด4 คูณ 100
เฮ้ย แต่ยางมันก็ของขาจะของอยู่ จกจกจกให้มันเร็วเร็ว
เอาเลยบ่สัก เอ้ยกูเห็นหน้าบางทีกูก็อยากกินต้มอึ่ง
น่ะแล้วมันจะได้ขายสัเอ๊ะ สำหรับคุณลอย
จัง
บ้านยังก่อน
มัน
ตากลาง
กะกะ
เออ
เอ้ย
คุณลอยบ้านตากลางได้ใบ
จัง
ใบ
จัง
ใบแดงข้อบอสอง จ้าจ้าจ้า ขบับขบับขบับต้องไหนนะ
Happy birthday
to you Happy birthday คนบ่
โอ้ยกุศลธรรมาธรรมาปกตา
บ่ทันตาย เบิ่งมันนั่นน่ะ
ว่าท่านตายสิ
มันยังหายใจอยู่
อย่าไปคุณงม เจ้านั่นละ
ก็จะได้ละบาด
ร่วมกัน
ใครว่าเจ้าอุ้มไปสวดอยู่เมฆไป
นี่
อุ้มเอาเลยอุ้มเอาเลยเขาหน่อย
แต่ว่าขอยกระจองไว้แล้วนี่แหละโสมเล่ากระไร
ไปไป
เอาข่อยจะคั่วเอาผู้เดียวแกนๆเนี่ย
กูประทับใจ
เออ ไปดอกไอ้สักวันมึงตายกูจะคั่วเอาดอก ไปหาไปแม่ไปเด้อ
เอาเลยเอาเลยเขาหน่อยเออแกขาแรงรถ ไป เออไปลากไปเลยเออไป เอาไหนวะเออเอาเฮ้ย จ้า ไป โอ้ย
พวกมีดตี แม่งหยังซ้ำโอ้ย
ไป ไป หาของผม
เสียงตบมือสดๆพี่น้องครับเป็นกำลังแรงใจทีมงานตลกหมอลำเพชรลำเพลินครับ